สวัสดีครับทุกคนผมอยู่กับน้าแพ้มิวสิกนะครับนี่น้าแพ้ตัวนี้กีตาร์ Fender Hybrid สอง จากญี่ปุ่น
เออ
จำได้ใช่ไหมที่น้าแพ้มาใส่อ่า
จำได้นี่ไง Pickup หลังไง
ปิกอัพหลังเป็น SeymourDuncan Little ห้าเก้า
เออ เอาอีกแล้วมาทำอะไรเนี่ย
มันยังไม่จบนะแพ้
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
มันยังไม่สมบูรณ์เสียงมันดีมากเลยนะผมไปเล่นมาแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเล่นที่โคราชมานะครับเสียงดีมากเลยชอบมากเลยแต่ว่า
เออ
มันยังไม่สมบูรณ์
ฮะ
ผมจะเปลี่ยน SeymourDuncan Little ห้าเก้า ตัวนี้ออก
จริงๆตัวนี้มันสุดยอดแล้วนะ
มันสุดยอดแล้วผมเลยย้ำนะแพ้ว่ามันสุดยอดแล้วไงแต่มันยังไม่สมบูรณ์สำหรับผมทีนี้นะแพ้ต้องเดาแล้วว่าผมจะเปลี่ยน
เหรอ
Seymour Little ห้าเก้า ตัวนี้ออกแล้วจะใส่ตัวไหนเดาเลยฮะ
ถ้าเปลี่ยนนะก็ต้องเป็น DiMarzio แล้ว
DiMarzio
อืม
เพราะอะไรครับทำไมถึงเดา
ก็มันต้องการให้ออกเสียงนวลๆมาล่ะ
ตัวนี้นวลอยู่แล้ว
เอานวลแล้วเหรอ
นวลแล้วนวลมากเลย
โห มันเดาไม่ถูกเลยเพราะอะไรวะเสียงมันตัวนี้มันชัด
เออ เออคมนวลเออมันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วอะ แล้วจะให้มันนัวๆ
ก็เนี่ยผมให้น้าแพ้เดาผมจะใส่ตัวไหนไงแล้วเดี๋ยวจะเฉลยแล้วเดี๋ยวน้าแพ้ก็ทำเลย
ถ้าให้เดาก็ต้องเป็น mini hum ป่ะล่ะ
mini hum ครับ
mini hum เหรอ Seymour ไปแล้วก็น่าจะลอง DiMarzio อ่ะ
รุ่นอะไรครับมีดาวรุ่นอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวรุ่นอะไรนะบอกมาว่าละอ๋อเลยจำไม่ได้รุ่นอะไรนะส่วนมากเขา นิยมไง
Hot Reel เหรอ
เออฮอตเรียวนะ เออฮอตเรียวใช่
Hot Reel อ่ะนะแพ้เดาว่าผมจะเปลี่ยน DiMarzio Hot Reel แทน Little ห้าเก้าเสียงมันดีมากชอบมากเลยนะแพ้
เออ เออ ก็น่าเด็กก็ยังงงมันน่าจะจบแล้วนะ
เออใช่แต่ว่ามันยังไม่จบไงเพราะฉะนั้น
อืมลือลือลือเกี่ยวกับสีเปล่า
ตัว ฮะ
สีเปล่า
เฮ้ยถูกว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องสีแน่ที่อึดอัดอ่ะ
เฮ้ยถูกว่ะ อะไรวะ
รุ่นเดิม
รุ่นเดิมสีขาวทุกคนดู Seymour Little ห้าเก้า
เออ
รุ่นเดิมเลย
ใช่ไหมมันขัดตาแค่นั้นน่ะเสียงก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
เออ โอ้ โหน้าแพ้เจ๋งอ่ะ
ไม่ใช่ฟุก
โหเดาถูกด้วยอ่ะ
แหมไม่ใช่หมอดู
ก็น้าแพ้ก็ผมบอกแล้วว่าผมชอบมันมากเลยแต่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไรอ่ะเพราะมันเป็นสีครีมไง
อืมอืม เออ เออมันขัดตาท่านเอง
ผมต้องไปซื้ออันใหม่มาเนี่ย
เดินถูกทางแล้วอันนี้จะไปให้ใคร
อันนี้มีอีกตัวเตรียมไว้อยู่ ไม่ขายไม่ขายไม่ต้องทักมานะไม่ต้องทักมา
<laughs> นึกอาจารย์อาจารย์น้อยยังรออยู่
อ๋อทุกคนไม่ต้องทักมานะไม่ขายนะครับผมไปใส่ตัวอื่นนะครับ
เออ เหรอ
ทีนี้เพราะว่าผมชอบมันมากแต่ว่ามันเป็นสีครีมขาวๆอย่างนี้ไง
เออเอออ๋อเลย
แค่นั้นเองครับลุยเปลี่ยนเลยครับไม่มีอะไรครับจัดไปครับแล้วถามนิดนึงนะแพ้เคยเจอลูกค้าแบบเรื่องเยอะเรื่องสีแบบนี้ไหมต้องแบบต้องสีต้องเข้ากันอะไรเงี้ย
โอเคครับได้ครับจัดไป ไม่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 ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจออ่ะโอเคก็
ไม่ค่อยเจอแบบขอให้เสียงได้ดังใจเขาจะชอบแล้วเอาเอาเสียงไปที่ตั้ง
อ๋อก็คือ ลูกค้าคนนี้ก็อาจจะเรื่องเยอะหน่อยนะ
มาของธรรมดา
อ๋อไม่พอมา โอเคแล้วแพ้ไม่รำคาญพวกไอ้นี่ใช่ไหมแบบอ๋อชอบนะโอเคครับ
ได้ โอ้ยชอบขาโมอ่ะ วันนี้มีแต่ขาโมมานั่นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวลุยเลยครับผมอ่าครับผม
อ่าได้ครับโอเคครับอ่า
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสีขาวลงแล้วนี่
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห สวยเลยครับตามที่ชอบเลยรุ่นเดิม
ไม่ยังยังไม่ชอบ
ฮะอะไร
ชอบแล้วต้องไปขัดให้ขาวอีก
โหนะฮะ
โอเคครับเรียบร้อยครับสุดยอดแน่นอน
อ่ะครับบ๊ายบายครับ อ่าครับ